สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเซลแคทอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเซลแคทก็อยู่กับ สุดหล่อนะคะ วันนี้จะมากับ น้อง FRR นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงนะคะ นี่คันนี้นะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลังของแคทนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น กระบะดัมนะคะ นี่อ่ะดูคร่าวๆ อ่าตัวนี้ก็เป็นกระบะดัมนะคะ รั้วสองเส้นนะคะ FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงนะคะ ก็ รุ่นที่ขายดิบขายดีเช่นเดียวกันนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็ใช้ดีเช่นเดียวกันค่ะ มีคนมาแอบมองนะคะ
คุณพี่บุญเลิศแสงแดงรออยู่ในห้อง
<laughs>
มาแล้ว
โอเค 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 คันนี้นะคะเป็นก็เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงนะคะ เป็นคันที่สองของลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้าก็มาเพิ่มรถอีกหนึ่งคันค่ะ คันแรกก็เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะ แต่เป็นรถมิกเซอร์นั่นเอง โอ้โห น่าหล่อมากค่ะวันนี้ นี่หล่อไหมล่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น เครื่องยนต์นะคะ ความจุกระบอกสูบอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ซีซีค่ะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็ให้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที ซึ่งรุ่นนี้นะคะก็เป็น แรงบิดแบบ flat torque นะคะ ก็คือ ช่วงเครื่องยนต์นะคะ ก็เป็นช่วง ที่กว้างนะคะ เข้าเกียร์ง่ายนะคะ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะคะก็เป็นดัมนะคะ ดัมหกตันนะคะ กระบะ ยาวอยู่ที่สี่เมตรนะคะ คอกรั้วสองไม้ค่ะ เดี๋ยวเราต้องรีบทำเวลานะคะ เพราะว่าคุณลูกค้ามารอแล้วค่ะ <laughs> อ่า เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่ ก็ รุ่นนี้นะคะก็จะใช้ ดัมนะคะ ตัวนี้หกตันนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ อยากได้ FRR ไว้ใช้งานลงบ่อดิน บรรทุกหินดินทรายนะคะ หรือว่าจะไปทำเป็นคอกเกษตรนะคะ ก็สามารถ ทำได้นะคะ ตัวนี้นะคะ จะใช้ความยาวเท่าไหร่ชอบแบบสั้นๆ เพื่อที่จะไปบรรทุกดินให้มันดูเยอะๆก็ได้นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่สี่เมตรนะคะ บางท่านก็จะใช้อยู่ที่สามเมตรแปดนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ แล้วแต่ชอบเนาะ แล้วก็กระบะนะคะ ก็สามารถสั่งทำได้นะคะ ชอบสีไหนแต่งไหม ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเรียบๆเนาะ ไม่แต่งอะไรมากมายนะคะ ก็มาสีขาวคลีนๆมาจากโรงงานเลยนะคะ นี่ ก็ดูสวยดูดีดูแพงไปอีกแบบนะคะ ก็ด้านหน้าก็ไม่ได้แต่งอะไรนี่ก็คือหน้าหน้าจากโรงงานเลยนะคะ ก็น่าจะหล่อๆมาแบบนี้เลย อ่า นี่นะคะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าสี matte silver นะคะ นี่ไม่ต้องแต่งก็หล่อนะคะ ครบแล้วค่ะ ความหล่อไม่ต้องแต่งอะไรมากมายค่ะ <laughs> แล้วแต่คนชอบเนาะ ใครชอบแบบไหนสั่งได้เลยนะคะสำหรับ ทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นทั้ง สี่ล้อ เอ็น แอล อาร์ หกล้อเล็ก เอ็น เอ็ม อาร์ หรือว่าจะเป็น เอ็น พี อาร์ หรือว่า เอฟ อาร์ อาร์ เอฟ ที อาร์ รวมไปถึง สิบ ล้อนะคะ สั่งได้ตามใจเลยชอบ แบบไหนแต่งแบบไหนบอกเซลล์ได้เลย เดี๋ยวเซลล์จัดให้นะคะ อ่า โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีรถสวยๆจะนำมาฝากคุณลูกค้าอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
On the road, I can take you far. On the road, I can take you far. Reach for the star, I'll take it all. Reach for the star, it's your call. No one can come.